นะคะมอบของที่ระลึกนะคะให้กับท่านนายกไข่มุกด้วยกันค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับพบกับผม T N L Channel นะครับวันนี้เรามาเกาะติดอยู่ที่นาคูนะครับวันนี้
แทนความคิดถึงแทนความเคารพรักแทนคำขอบคุณนะครับนี่คือพี่น้องชาวอำเภอนาคูนะครับ
บรรยากาศ แห่กระทงนะครับรอติดตามชมว่า ขบวนแต่ละขบวนจะสวยแค่ไหนนะครับโปรดติดตามชมนะคร
ตัวแทนก็คือท่านนายกทักษิณจำพงศ์ครับเป็นตัวแทนมอบัให้กับท่านประธาน
บ
ได้ยินเสียงแคนเสียงพิณเสียงแคนบ่ได้เด้อพี่น้องคิดฮอดบ้านฮอดเมืองอีสานบ้านเฮาโลด
ว้าวยาวแล้วพี่น้องนะคะ จาก เทศบาลตำบลภูแล่นช้างนะคะ โดยท่านนายกเฉลิมศักดิ์ชมพูเลิศนะคะ มีการแต่งกายนะคะ ประยุกต์นะคะ นุ่ง เสื้อ เสื้อมะฮ่อมนะคะ แขนสั้นนะคะ คลุมหมวกนะคะ ด้วยผ้าสบายแพรวานะคะ มัดเอวนะคะ นุ่งสรงนะคะ ใส่รองเท้าผ้าใบสวยงามและพร้อมเพรียงเป็นอันหนึ่งอันเดียวนะคะ มีอุปกรณ์ประกอบการแสดงด้วยนะคะ ค่ะเบิร์เดอร์พี่น้องเพิ่นเสียไว้เฮ็ดหยังนะคะ อุปกรณ์ประกอบฉากนะคะ ห้ามกระพริบตานะคะ อ่าพร้อมเพรียงมากเลยนะคะ ค่ะนอกจากจะมีอุปกรณ์ประกอบฉากแล้วนะคะ ก็ยังมีในส่วนของเครื่องประดับคล้องคอนะคะ สีเหลืองนะคะ ตัดกับเสื้อมะฮ่อมสีดำนะคะทำให้มองเห็นโดดเด่นเป็นสง่าสวยงามนะคะ ความคิดสร้างสรรค์นะคะป้าพี่น้องเมืองคักๆเด้อนะคะความเพียงขนาดนี้เขาจังหวะดีแท้ๆ
ตามฟ้อนเด้อพี่น้อง อุปกรณ์ประกอบการแสดงนะครับ เป็นจังหวะ ฟ้อนได้ครับ
อ่ารถเครื่องเสียงนะคะจิ๋วแต่แจ๋วนะคะพิธีกร อ่าไม่กล้าโฆษณาเลยเพราะว่ารถเครื่องเสียงดังเต็มที่มากนะคะอ่าเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ตามด้วยขบวนนะคะกำลังใจนะคะขบวนอ่ากระทงนะคะในส่วนของอ่า เทศบาลตำบลภูแลนช้างนะคะท่านเฉลิมศักดิ์ นะคะท่านผู้ทำงานประจำเราตลอดนะคะ วันนี้ มาด้วยกันนะคะ